ก็ขอ ขอ เจริญสุขสวัสดี ญาติธรรม ผู้ที่ดูในไลฟ์สดวัดสุวรรณภูมิ หลังจากที่เราได้ ถวาย องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู องค์ท่านพ่อตาก ที่วัดศรีสมพรไปเรียบร้อยแล้ว ก็ อยากจะ สัมภาษณ์นะคุณยาย ท่านหนึ่งนะ ซึ่ง ก็อยู่ณที่ตรงนี้แหละนะก็คือคุณแม่สมบูรณ์ ประวันโน เมื่อก่อน หลายปีก่อน เมื่อช่วงที่คุณแม่อายุ ยี่สิบหก ปีนะ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็อยู่ที่บ้านโคกม่วง นะอำเภอโนนสัง สมัยนั้นจะขึ้นอยู่กับอุดรธานีเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นกับหนองบัวลำพู แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คุณแม่อายุยี่สิบ อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะ เจ็ดสิบสี่ปีนะแต่ก็อยู่ที่บ้านสร้างเสียน นะปัจจุบันนี้อยู่บ้านสร้างเสียน แต่ปัจจุบันจริงๆก็นั่งอยู่นี่แหละอยู่ที่วัดเรานี่แหละนะ ก็ทราบข่าวว่าคุณแม่เนี่ยนะท่านได้ เขาเรียกว่าตายแล้วฟื้น นะ เมื่อช่วง อายุ ยี่สิบหก ปีตายไปสามวัน นะแล้วก็ฟื้นขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะ เราก็อยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็คุณแม่ สมบูรณ์ก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะก็อยากจะให้คุณแม่เล่าให้ฟัง นะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ เริ่มแรกเป็นยังไง นะ หลังจากที่ ตายไปแล้วเนี่ย หรือก่อนที่ จะสิ้นลมช่วงระยะที่กำลังจะหมดลมเนี่ยเป็นยังไง นะอาการเป็นยังไง หรือเมื่อจิตออกจากร่างไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง นะไปพบอะไรบ้าง นะใน มิติทิพย์โลกทิพย์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง นะเราจะ ให้คุณแม่ สมบูรณ์เนี่ยเล่าให้ฟัง นะจะเป็นประสบการณ์นะในโลกวิญญาณนะจริงๆแล้วเนี่ย ในโลกหลังแห่งความตายมันมีอะไรอะไรอยู่เยอะแยะ เพราะฉะนั้น เราก็ได้นำมาเทียบเคียงดูนะกับสิ่งที่เราได้ เรียนรู้มาในพระพุทธศาสนานะเราก็เทียบเคียงดูว่าเป็นอย่างไร นะ เพราะฉะนั้น เรา นะจะ ให้โยมแม่สมบูรณ์เนี่ยนะได้เล่าให้ฟังนะเหตุการณ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างอาจจะเล่าให้ฟัง
ฮัลโหล สาธุขอกราบนมัสการพระอาจารย์ได้ยินอยู่เนาะ อ๋อ ขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านเนาะค่ะ ดิฉันแม่สมบูรณ์ประวันโน วันนี้ก็อยู่ที่วัดป่าศรีสมพรจะเล่าเรื่องตายแล้วฟื้นให้พระอาจารย์ฟัง คือตอนตอนที่ฉันจะตายนะ ตอนที่ฉันจะตายนี่มัน เอาใกล้ๆปากสักหน่อยนะ ตอนที่ฉันจะตายจะมีอาการง่วงนอน ง่วงนอนแล้วก็ ลูกเขาก็อยากไปดูเขาเขาแห่แห่นาคทางบ้านเราเขาเรียกแห่นาคแล้วที่นี่ก็เลยพาลูกไป ไปก็ยังยืนยืนก็ไม่ ง่วงนอนอยู่อย่างนั้นสามวัน ง่วงนอนอยู่สามวันวันที่สามก็เลยพาลูกไปดูเขาแห่นาคพอถึงยังไม่ถึงหกโมง ประมาณสี่โมงกว่า ก็เลยบอกลูกว่า ปะ เรากลับบ้านเถอะลูกเราไปนอนเถอะเพราะว่าแม่ง่วงนอนมาก ลูกชายคนคนที่ได้หกปีเขาบอกว่าแม่ง่วงนอนเหรอแม่ เออก็เลยพาลูกกลับมามาก็มาทำกับข้าวให้ลูกกินตั้งแต่หัวค่ำเลยมาทำข้าวผัด ให้ลูกกินกินแล้วลูกก็นอนฉันก็นอน พอทำเก็บภาระเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าให้ลูกเสร็จก็นอนกันประมาณ หนึ่งทุ่ม ก็เลยนอนกัน พอนอน พอประมาณสองทุ่ม เรามีอาการปวดฉี่ปวดเยี่ยว เลยออกมาห้องน้ำ ลูกก็นอนเปไอตัวอีคนเล็กเนี่ยไอคนที่เกิดพศสิบเก้าเพิ่งได้เจ็ดเดือน พอดีลูกกันลูกคนเล็กกำลังนอนเปไอคนสองคนก็นอนเรียงเรียงกันอยู่ก็ยังไม่ตื่น ตัวดิฉันเองก็ลงลุกมาเข้าห้องน้ำพอมาเข้าห้องน้ำเสร็จ ไม่รู้ว่าเป็นไงเข้าห้องไม่ได้ไม่ถูกเลยฉันก็เลยไปนอนอยู่ตรงที่ ห้องมันว่างเขาเรียกห้องเขาเรียกห้องเปิงหรือห้องอะไรภาษาลาวภาษาเนี่ยเออนั่นแหละเขาไม่ให้ ฉันมาเป็นสะใภ้เขา ปู่ย่าฉันมาเลี้ยงย่า ย่ามาอยู่ที่ฉันทีนี้เพิ่นก็เลยไม่ไม่ให้สะใภ้ไปตรงนั้นอ่ะ ถ้าสะใภ้ไปเขาว่า อะไรสะใภ้แข็งแต่ไม่ให้ไป ไม่ให้ขึ้นไปตรงนั้น อ่า ทีนี้ฉันไปเลยฉันไปนอนนั่นเลย ฉันเข้าห้องไม่ถูกเลย ทีนี้พอหลับปึ๊บ พอหลับตาลง มันมีห้าคนเขาบอกว่าไปไปไปเดี๋ยวนี้ ฉันบอกกับเขาว่าเอาไปยังไงฉันจะไปไงลูกฉันยังเล็กอยู่เขาบอกว่าไปไปไปไม่ไปมาได้มาหาสามวันแล้วเขาบอก เขาบอกว่าเขามาดูได้สามวันแล้วมาดูฉัน คนคนที่มาห้าคนน่ะมันไม่ใช่คนธรรมดาเรา เขาบอกว่าเขามาจากเบื้องบน เขาแต่งชุดสีเขียว แต่งชุดสีเขียวแต่ไม่เขียวเหมือนหมอลำนะเขียวเหมือนใบไม้อย่างนี้นะ ใบไม้สีทึบๆเหมือนสีทึบๆแล้วย้อมสีผ้าเข้มๆทึบๆเขียวทึบๆควรๆ ทีนี้แต่งชุดสีเขียวกับรองเท้า รองเท้าธรรมดา เหมือนกับเราใส่ทั่วไป สมัยแต่ก่อนมันเป็นรองเท้าแตะรองเท้าอะไรเนาะผู้ชายก็ใส่เหมือนกันรองเท้าตีนรถอะไรพวกนี้น่ะ นั่นแหละก็ใส่อย่างนั้นแหละเขาก็ใส่มาทีนี้ฉันบอกว่าโอ้ยยังไปไม่ได้หรอกนะเขาบอกว่าไม่ไปไม่ได้เพราะว่าท่านสั่งให้มาเอามามาเอาเธอแล้ว เขาเขาไม่ไหว บางครั้งเขาไม่พูดเธอแล้วเขาบอกว่าเขาสั่งมาเอาเจ้าแล้วไปไม่ไปไม่ได้ฉันบอกว่าเอาลูกฉันยังเล็กฉันทำยังไง ฉันยังไปไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเขามาเขาเขามาดูสามวันที่แท้ ฉันมาย้อนดูที่เขามาดูสามวันเพราะฉันง่วงนอนอยู่สามวัน เขาบอกว่าเขามาดูสามวัน เขาก็ไม่เคี่ยวแต่เราไปห้าคนเขาบอกว่าไม่ไปได้ไม่ได้ถึงเวลาแล้วถึงเวลาก็ไปไม่ได้ลูกยังเล็ก ก็ขอเขาเขาก็ไม่ให้ ทีนี้เขาก็เลยบอก ลูกเราเขาไม่ให้มันร้องไห้หรอกตอนกลางคืนเขาจะลงมาส่งนมเขาบอกลูกฉันยังกินนมอยู่นะเจ็ดเดือนสมัยก่อนเราก็ยังให้กินนมอยู่ด้วยเนาะเจ็ดเดือนเนาะ เออปกติฉันแค่ลูกกินเก้าเดือนถึงให้ออก อันนี้เจ็ดเดือนลูกก็ยังกินนมอยู่เขาบอกว่าไม่ให้ร้องไห้หรอกเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะลงมาส่งส่งนมเองเขาบอก พอพอพูดอย่างนั้นฉันก็ไม่ยอมเขาเอาโซ่โซ่เป็นเป็นลูกแทงสองข้างเป็นแหลมสองข้าง เอามารัดคอฉัน ฉันก็ ฉันก็ย่านคอฉันขาดฉันก็เอามือเข้าไปรองไว้อย่างนี้ เผื่อดันไว้ไม่ให้อยากให้เราหายใจสะดวก ทีนี้มันเป็นลูกแทง เอาไปเอามาฉันได้ยอมเขาฉันได้ยอมบอกว่าเขาจะไปฉันจะไปกับเขา เขาบอกว่าเขาจะเอานมมาส่งลูกฉัน พอตกลงกันแล้วเขาก็เขาบอกว่า ให้ระวังนะฉันยังทะลึนทลายมารู้จากระวังอะไรเพราะไม่คิดถึงลูกมากอยู่ เพราะว่าแฟนก็ไม่อยู่ แฟนไปกินงานเขายังไม่มา เขาไปงาน งานบวชยังไม่มาทีนี้ เอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะทีนี้ก็คิดอยู่จะลืนทละเขาเขาปิดเขาปิดหูเรา เขาปิดหูเรา เขาบอกว่าหูปิดแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยลูกร้องก็ไม่ได้ยินหรอก ที่เขาปิดนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ปิดไม่ได้ถ้าไม่ปิดเพราะเพราะอย่างนั้นคนตายเขาก็เรียกได้ยิน เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาปิดหูแล้วคนข้างนอกเรียกไม่ได้ยินหรอก กำลังจะตายเขากำลังจะเอาวิญญาณออกเขาปิดหูก่อน ต่อมาเขาจะมาปิดตาทีนี้นะ ทีนี้มองไปเห็นแต่ทางเขาข้างทางลูกเราไม่เห็น มันเห็นคนเราพบกัน เขาปิดตาเพราะฉะนั้น เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าคนเราคนคนที่จะตายน่ะ เราเอามือไปใส่ตาใกล้ๆเขาก็ไม่เห็นเราหรอกเพราะว่าเพราะว่าเขาปิดแล้วเขาปิดตา เขาปิดหูเรียกปันไดก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเขาปิดหูก่อน ปิดหูแล้วมาปิดตาฉัน เออพอปิดตาเสร็จ เขาก็เอาวิญญาณออก ตอนออกมันออก มันยังไงคือฉันไม่ได้ คือช่วงนั้นมันไม่ได้ปฏิบัติไม่รู้ว่าออกยังไงเลยมัน ชึบทีเดียวเลย มันดิ้นรนเลยทีนี้นะ พอออกไป โอ้ ฉันก็ตกใจฉันตกใจ แบบว่าในร่างกายเรามันจะเยือกเย็นไปหมดเลย มันไปมองเห็นตัวเองนอนอยู่ ทีนี้เขาให้เหลียวมาเบิ่งร่างตัวเองอ่ะให้เหลียวมาดูร่างตัวเองอ่ะ ก็เห็นนอนอยู่ เหมือนกับกบ มันโดนมันโดนอันนั้นอ่ะเหมือนกับกบมันโดนตัดกบสดๆมาตัดหัวดิ้นมือซาวหน้าซาวหลังซาวหน้าซาวหลังมือฉันอ่ะ ก็ยืนดู เป็นสองคนค่ะ เป็นสองคนเพราะว่าวิญญาณเขาออกไปแล้วค่ะ มายืนดูร่างตัวเอง เขาให้ดู ฉันบอกว่าทำยังไงได้ล่ะทีนี้ไป เขาก็เลยพาไปเข้ามามาก่อนมาก่อนออกมาก่อนออกไปประมาณหนึ่งกิโลฉันก็วิ่งกลับมาเพราะว่าฉันมาดูร่างตัวเองอีก ก็เดินมือนี่ยังซาวหน้าซาวหลังมันยัง มันสดนะมันมันยังมันยังไม่หยุดเขาบอกว่า เวลาลมมันอ่อนมันจะหยุด เดี๋ยวนี้ ร่างกายเรามันสมบูรณ์อยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเวลาอีกสักพักหนึ่งเขาบอกว่าอีกสักพักนี่ลมมันอ่อนลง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 เดี๋ยวมันก็นิ่งเอง เห็นตัวเองดิ้น ดิ้นเหมือนกับกบเหมือนกับเราตัดจิ้งจิ้งจกจิ้งอะไรมันชัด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 มือ กวดหน้ากวดหลังซาวหน้าซาวหลังไม่รู้อะไรเป็นอะไร ก็มองเห็นตัวเองทีนี้ก็ เขาก็เคี่ยวเราไปไปไปไม่ได้มันจะหมดเวลา เขาก็จะเอาเราไปไปเขากลับมาสามครั้งเขาไม่ให้อนุญาตเลยทีนี้เขาไม่อนุญาตให้กลับมาเลยทีนี้นะ เขาไม่อนุญาตก็เลยได้ไป ไปเขาบอกว่าให้ตั้งใจดีๆก็เลยไป พอ พอจะขึ้นไปทีนี้นะไปไกลนะ ไปประมาณหลายกิโล ทีนี้เขาบอกว่าจะขึ้นแล้วนะ เอ๊ะฉันก็ตกใจจะขึ้นไปตรงไหนเนาะทีนี้คือมันงงไปหมดไม่เห็นแต่ทางเขาทางเรามันไม่มีใครแล้ว มันไม่มองไม่เห็นแล้ว เห็นแต่ทางเขา ทีนี้เห็นแต่ฝั่งเบื้องของเขาฝั่งภพของเรามันไม่เห็นเพราะเหมือนก่อนคือสติแล้วมันยังดีอยู่ยังไม่ลืม ทีนี้ มันเหมือนกับสมัยก่อนเหมือนกับขึ้นลิฟต์ประมาณสักพันพันชั้นมันพุดขึ้นไป เหมือนกับเราขี่ อ่าเปเหมือนกับเราแฝนเปที่สูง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 แล้วก็เราผลักแรงๆไปมันจะยืดไปไกลๆอย่างนี้น่ะวุดขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนกับร้อยชั้น พันๆชั้นไอ้ลิฟต์อะ ปึ๊ดขึ้นไปเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วนะ เขาบอก เดี๋ยวนี้มันเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วนะ สมบูรณ์เขาบอกตรงนี้เป็นชั้นที่หนึ่งแล้วนะทีนี้เขาพาเขาพาเดินไปประมาณไม่ถึงกิโลก็เลยไปเจอลุงมีลุงมีเป็นคนบ้านนี้แหละลุงมีเจ้าก็จะรู้ลุงมีไอ้ อ่าอ้ายพวกเพิ่นซื้อหยุดซื้ออีหยังนั่นนะลุงมี
ว่าชั้นที่หนึ่งมีชั้นที่หนึ่งของอะไร
ชั้นที่หนึ่งก็ไม่รู้เป็นชั้นที่หนึ่งของอะไรแต่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าชั้นที่หนึ่งมันมีอะไร ชั้นที่หนึ่งฉันไปเจอลุงมี เขาบอกว่าชั้นที่หนึ่งฉันไปเจอลุงมี ลุงมีนี่เขาตายไปแล้วเพิ่งตักบาตรไปเขาตายไปก่อนหน้าฉันสิบวัน เขาตักบาตรเขานอนไหลตายคนบ้านโคกสีเหลืองโคกม่วงนี่แหละเขานอนตาย เขาตายไปก่อนหน้าฉันสิบวัน คนชื่อลุงมีเขาบอกว่าเขาก็เลยถามฉันเป็นภาษาลาวบอกว่าอีนาง แล้วอันมึงน่ะอันมึงเป็นเมียสร้างวัดเจ้าเป็นเมียสร้างวัดบ่แมน แล้วเธอ เขาเอาเขาเอาเธอไปตัดสินหรือยัง เอาเจ้าไปตัดสินหรือยังเอาตัดสินตรงไหนล่ะลุงมี นู่นข้างบนนั่นไหมลุงมีเพิ่งมา อันเจ้าเป็นใครกับอันคอยก็ชื่อลุงมีนั่นแหละคอยเขาตัดสินแล้วเขาเลยเอาค่อยมาไว้ชั้นที่หนึ่งคอยโทษบ่หนักเขาบอกคนโทษโทษไม่หนักเขาจะมาไว้ชั้นหนึ่งเขาบอก ทีนี้ อันเขายังไม่ตัดสินชั้นไปไปแกกันส่งเบิกมือไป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 ให้เขาตัดสินก่อน แกบอกว่าแกตัดสินมาแล้วแกลงมาอยู่นี่ พอดีเขาก็พาไปอีก ไป ตรงที่เราไปมัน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 ไม่มีที่สิ้นสุดมันมันขาวไปหมดข้างตรงข้างมันจะมีดอกไม้สวยมากเลยไปหมด ขาวไม่มีที่สิ้นสุด พอดีพุทขึ้นไปอีกเขาบอกว่า นี่เป็นชั้นที่สองแล้วนะ เขาบอก อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะ ฉันก็เลยบอกว่าเออชั้นที่สองเอ้า ฉันมองไป เอ้าเด็กมันทำไมเยอะแยะแท้ เขาบอกว่านี่ยังไม่อธิบายเขาบอกว่าอธิบายน้อยๆเดี๋ยวขากลับจะเล่าให้ฟังเขาบอก เอาไปไปเราต้องไปไอ ไอไปไปตรงที่ตัดสินก่อนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเขาก็เร่งเราไปมีแต่เด็กเขาก็บอกว่าเด็กพวกนี้น่ะคนทำแท้งคนตายลูกตาย คนออกไอ้ข้อลูกไอ้ข้อลูกแล้วลูกตายยังไม่ได้อุทิศบุญกุศลให้ก็คือเอามาไว้ชั้นสองมีแต่เด็กเยอะแยะ พอดีพอต่อไปมันก็พึดขึ้นไปอีก พอพึดขึ้นไปอีกเขาก็บอกว่า อันตรงนี้เป็นชั้นสามแล้วนะ มันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็สูงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันก็ขึ้นไปชั้นที่สาม ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าชั้นที่สาม ฉันไปได้ยินเสียงคนกินเหล้าเมายาคน โอ้ยเล่นการพนันคน หลายอย่างอยู่ชั้นที่สามมันเป็นร่องเป็นมันจะเป็น มันกว้างชั้นสองชั้นชั้นไหนก็กว้างเหมือนกันมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ เพราะว่าหนึ่งสองสามเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ไอ้พวกกินเหล้าก็อยู่ช่องนี้เล่นกุมไก่ไฮโลฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าวัวฆ่าควายมันอยู่เป็นกองเขาก็ชี้ให้ดู เขาบอกว่ารีบก่อน ถ้าถ้ามันไม่ใช่เธอถึงถึงลงมาดู เขาบอกก็รีบไปกับเขาล่ะที่นี่ก็ไปพอดีไปอีกมันก็พึบไปถึงชั้นที่สี่ พอชั้นที่สี่แล้วนะ ชั้นที่สี่ก็เลยไปเจอปู่ ปู่ตายไปได้หกปี ปู่ปู่กับย่า ย่ายังไม่ตายปู่ตายไปได้หกปี ปู่บอกว่าเพิ่น เพิ่นเรียกฉันเพิ่นบ่เรียกชื่อเพิ่นเอิ้นไปอีนาง โอ้ เพิ่นเป็นไทยโคราชอีนาง อัน อันเราเรามึงอัน อันมึงเขาเอามึงม่านมึงเขาท่านตัดสินมึงเราไป ยังเลยฉันก็เลยวางทียังไม่ได้ตัดเลยพ่อก็เลยวาง เพิ่นว่าอันไปไปเขาตัดสินก่อน คันบ่แม่นตัวเขาก็ปล่อยดอกท่านเพิ่นว่าทีนี้เพิ่นก็เลย บอกให้ไปฉันไปดูชั้นที่สี่เดี๋ยวค่ะนั่นฉันจะเล่าลงมาใหม่ ไปถึงชั้นที่สี่ปุ๊บเขาก็เลยพาขึ้นไปอีก เห็นพวกชั้นที่สี่มันจะมีหนึ่งสองสามช่องแล้วก็คนที่ จากนรกจะมาจุติเกิดจะมาเลือกคู่เรียกทีมเลือกพ่อเรียกแม่ อ่าคนทำบุญดีไม่ดีจะอยู่ชั้นที่สี่ ทีนี้พอเขาก็พึบขึ้นไปอีก มันก็ปุ๊บเหมือนกัน หูนี่มันก็ตึงไปหมดเลยก็ขึ้นไปชั้นที่ห้า